แต่เนี้ยในกฎหมายพรบการป้องกันการปราบปรามวิธีพิจารณาไอ้การทุจริตเนี่ย เขาห้ามเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเป็นคู่สัญญา เจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจหน้าที่ปกป้องดูแลคุ้มครองเนี่ยเป็นคู่สัญญากับบริษัทเอกชนเดี๋ยวผมให้เอกสารเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ถ้าเกิดยังไงก็ให้ฝ่ายบุคคลหรือ ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามาเดินดูด้วยก็ได้มาร่วมด้วยก็ได้ครับยินดีเลย
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็จะมีการชี้แจงจากหน่วยงานท้องถิ่นนะครับจะมีการเรียกประชุม วันไหนนะ
ยังไม่ได้กำหนดมา
ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการเรียกแล้วก็ยกเลิกไปเมื่อวานนะครับว่าขอยกเลิกก่อนเนื่องจากว่ายังไม่สะดวกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเราก็ไม่ว่าอะไรนะฮะผมก็รอหนังสือจาก
ยื่นเรื่องมา
ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ ประเด็นที่เรายืนอยู่เนี่ยที่มีอยู่ในคำร้องที่ผมยื่นร้องไปด้วยเนี่ย มันเป็นทางสาธารณะ เพราะว่ามีประเด็น ร้องเรียนของบริษัทเอกชนต่อเอกชนด้วยกันนะครับว่า ข้อพิพาทเรื่องของทางสาธารณะนะครับปรากฏดังภาพ ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้เป็นเอกสารที่ผมขอได้ถูกต้อง นะครับจากท้องถิ่น ที่เรายืนอยู่เรายืนตรงนี้นะครับ ซ้ายมือถ้าเราหันหน้าไปทางนี้อยู่โซนนี้ ไปทางนี้นะฮะเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขวามือที่เราเห็นเนี่ยออกไปแนวนู้น ต้นไม้เขียว แต่เนี้ยประเด็น ของตรงทางสาธารณะตรงเนี้ยที่ผมยื่นเรื่องไปถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยอง อำเภอแล้วก็ท้องถิ่น กรณีมีความสงสัยว่า พื้นที่แนว buffer zone ของโรงงานเนี่ย ที่ระบุไว้ใน EIA กว้าง 30 เมตรและปลูกต้นไม้แบบสลับฟันปลา แนวพื้นที่ buffer zone หรือแนวกันชนของโรงงาน ประเด็นที่ผมสงสัยว่าอยู่หรือปลูกอยู่ในทางสาธารณะหรือไม่ ถ้าปลูกอยู่ในทางสาธารณะแนวกันชนเนี่ย buffer zone เนี่ยเขาบอกว่าต้องอยู่ในพื้นที่กรรมสิทธิ์ในที่ดินของตัวเอง ถูกไหมฮะตามที่บอก ถ้าอยู่ในพื้นที่สาธารณะ ท้องถิ่นจะต้องดำเนินการยังไงต่อนะครับ แล้วก็ วกกลับมาเรื่องทางนี่ทางหนึ่งข้ามไปนิดนึงทางตรงเนี้ย ผมจะให้ยื่นหนังสือถึง กระทรวงมหาดไทย นะครับ ให้ตรวจสอบว่า ถนนที่ทำเนี่ยแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกทำโซนนู้นช่วงที่สองทำโซนนี้ซึ่งผมมีภาพหมดเลยเดี๋ยวผมส่งให้ผู้สื่อข่าว มีเจ้าหน้าที่รัฐ เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ เพราะว่ามันมีกฎหมายบางฉบับที่ห้ามเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นตัวแทนเป็นคู่สัญญา กับบริษัทเอกชน และเจ้าหน้าที่รัฐท่านนั้น จะต้อง ไม่เข้ามาทำเป็นคู่สัญญาในพรบวิธีพิจารณาป้องกันและปราบปรามเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะปี 2559 นะครับเดี๋ยวเอกสารเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้เจ้าหน้าที่รัฐที่มีอำนาจปกป้อง คุ้มครองดูแลและสามารถดำเนินคดีได้ในพื้นที่ของตัวเอง ห้ามเป็นคู่สัญญานะครับจะขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวมและประโยชน์ส่วนตัวตามมาตรา 100 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 4 นะครับ อันนี้มีประเด็นข้อ 4 นะครับ เข้าไปมีส่วนได้เสียในฐานะเป็นกรรมการ ที่ปรึกษาตัวแทน พนักงานหรือลูกจ้าง ในธุรกิจของเอกชน ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลควบคุมหรือตรวจสอบของหน่วยงานรัฐ ที่เจ้าหน้าที่รัฐของผู้นั้นสังกัดอยู่หรือปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งโดยสภาพ ของผลประโยชน์ของธุรกิจของเอกชนนั้นอาจขัดหรือแย้งต่อประโยชน์ส่วนรวมหรือ ประโยชน์ทางราชการ หรือกระทบต่อความมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของ รัฐผู้นั้นที่พิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. 2559 ซึ่งผมจะเอาประเด็น ให้ทางกระทรวงมหาดไทยตรวจสอบว่าการทำถนนทางสาธารณะเส้นนี้ มีเจ้าหน้าที่รัฐผู้ใดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ นะครับ เพราะว่าตามที่ผมบอกตามที่ บอกให้ฟังเมื่อกี้เนี้ยมันมีกฎหมายมาตรา 100 นะครับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตัวและประโยชน์ส่วนรวม นะครับ